ฝึกตนให้เป็นคนมีวินัย วินัยต้องเริ่มที่บ้าน เริ่มตั้งแต่ในวัยเด็กพ่อแม่ต้องเป็นผู้ฝึกอบรมให้ เพราะถ้าปล่อยให้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วจะอบรมตัวเองยาก เพราะไม่คุ้นเคยมาก่อน แต่ก็ไม่ใช่หมดหนทางเสียทีเดียว หลักง่ายๆในการฝึกตนให้มีระเบียบวินัยก็คือ หนึ่ง ต้องพยายามอยู่ใกล้ชิดคนที่มีระเบียบวินัยดี เพื่อว่าเราจะได้ติดนิสัยดีๆจากเขามาบ้างไม่มากก็น้อย สอง ต้องฝึกตัวเองให้มีวินัยในเรื่องเวลาคือฝึกเป็นคนตรงต่อเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่านอนดึกเพราะจะทำให้ตื่นสาย แล้วทุกอย่างก็จะต้องเร่งรีบตามไปด้วย ผลที่สุดอะไรก็เอาเรียบร้อยไม่ได้สักอย่าง ตรงกันข้ามถ้าพยายามนอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้า จะทำให้มีเวลาเตรียมงานต่างๆได้พร้อมขึ้น สาม ต้องตั้งปณิธานว่าต่อแต่นี้ไปเราจะทำงานทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อนิสัยดีๆจะได้ติดตามเราไปจนแก่เฒ่า จนถึงชาติหน้าเพราะความที่เราคิดว่าจะทำให้ดีที่สุดนั่นเอง จะทำให้เราทำงานได้เรียบร้อยและมีวินัย สี่ เก็บอุปกรณ์เข้าที่ทุกครั้งที่ทำงานเสร็จอุปกรณ์ในการทำงานเช่นหนังสือ เอกสารที่ใช้ค้นคว้าเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เมื่อใช้แล้วต้องเก็บคืนที่ให้เรียบร้อย ถ้ามีเศษผงเศษขยะก็ต้องรีบปัดกวาดให้เรียบร้อย อย่าปล่อยทิ้งไว้ ห้า นั่งสมาธิทุกคืนก่อนนอน หลังจากสวดมนต์แล้วควรนั่งสมาธิให้ใจสงบ จะได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเองได้ง่ายขึ้น เมื่อมีคนอื่นมาว่ากล่าวตักเตือนจะได้ใจคอหนักแน่น ไม่โกรธง่าย ไม่รู้สึกว่าเสียหน้า ใจจะเปิดกว้าง และรู้สึกขอบคุณที่เขากรุณาชี้ข้อบกพร่องให้ ถ้ามันทำทั้งห้าประการนี้เป็นประจำ นิสัยความมีระเบียบวินัยต่างๆจะเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน